คลิปนี้เป็นการเจอกันกับตี้ Quillen ในตำนานนะครับผมนั่นก็คือ Quillen ของลุงศิลานครนั่นเองนะครับถ้าเรามาดูจากช่องคุณมานูเอลนะครับผมสองปีที่แล้วเนี่ยเขาเล่นไปแล้วกว่าหมื่นเกมนะครับผมไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเล่นไปกี่หมื่นเกมนะครับอาจจะ สองหมื่น เกมแล้วก็ว่าได้นะครับผมบอกเลยนะครับว่าคนนี้เป็น Quillen โนหนึ่งที่แท้จริงเลยนะครับผมเล่นเยอะมากและเล่นโหดมากนะครับผมแต่เกมนี้ด้านมาเจอกับตี้ Quillen ในตำนานนะครับผมบอกเลยนะครับว่า เอฟ ซี มากนะครับสำหรับ Quillen คนนี้บทสรุปของเกมนี้จะเป็นยังไงผมจะสามารถเอาชนะตี้ของลุงศิลานครได้ไหมเดี๋ยวไปชมในคลิปกันเลยดีกว่านะครับ เป็นหนึ่งใน top หนึ่งใน top ห้า กูเจอลุงศิลานครแน่เลยวะ กูเจอเซตนี้ตลอดเลยจริงๆมันขาดแจ็คนะแต่ Quillen อาจจะเป็น off ไลเลเตอร์จะเป็นเมสส้มมาดูกันว่าผมจะเดาถูกไหม อ่ะเป็นไงกิตงายแม่งอ่านอนาคตไอสัตว์ hack map ปะเนี่ยชื่อฝั่งตรงข้ามเกินไปปะทุกคนคิดว่าไงวะมันถูกต้องเสมอ
You are on the red team.
คือเล่นหมื่นเกมคนเนี้ย
The universe as a board, the stars as game pieces. <laughs> Never mind who commands the void. Watch me break this game wide open. The climate ever-changing.
ฟิกเลยฮะ
Ever-changing.
เลตเตอร์เวเลสซีล่า
The universe brims. Distant starlight twinkles. My heart sets the course, hunting Sirius from afar.
เฮ้ยไวจัดซีล่า นี่เว็บสองเลยเนี่ยแล้ว
Stars stream like a tapestry. The skilled hand plucks stars.
สวยอันนี้ฟิกไปแล้ว
The climate ever-changing.
Double kill ครับผมลุงศิลาอยู่ไหนอยากทักทายลุงศิลาจังเลยคือเล่นหมื่น เกม
Dwelling high with the North Star. Stars stream like a tapestry. The dragon's tail lies with the stars.
แถมให้ ปั๊ม เอาไปปั๊มอีกนัดหนึ่งอือหือครึ่งหลอดขวัญเจี๊ยบสองบัฟด้วย ปาระเบิดถึงไหม
The skilled hand plucks
ปัง เอ้าโดนแต่วับได้โอ้ my gosh เอาวะลุงศิลาละครจังหวะนี้ผมจะสวน
The great rock flies, soaring to reach the eight extremities.
แต่ไงผมนำ hayate สองเข้านะครับ ไหนๆนะบอกเลย
Stars stream like a tapestry.
แถมให้
The moon parts from the constellation.
ปั๊ม นี่แน่ติดขี้ด้วยโอ๊ยผมตายนะ ตายจ้าสวยครับไก่กรุบ
The climate ever-changing.
ไหนเลยครับฮายาบอกเลยเกมนี้
Dwelling high with the North Star.
ตัวละครก็แพ้ โดนย้ำเลนแบบนี้อีก
Stars, the universe as a board, the stars as game pieces.
พอกันดีพอกันดีไม่ชีพ
<laughs> Never mind who commands the void. Watch me break this game wide open.
ระเบิด แถมให้หนึ่งดอก สไลด์ยิงหนึ่งดีอันตีครั้งนี้เกือบตายนะบอกเลย
Stars stream like a tapestry.
อันแน่ แหลมมากตายเลยนะเฮ้ยอันติครับผมตอนนี้ปั๊มโอ้โห
The dragon's tail
หวานเจี๊ยบ
with the stars.
หวานชื่นลื่นลมช็อตนี้บนแตก
Stars stream like a tapestry.
แล้วไวโอผมไหลจัดเปิดก่อนหนึ่งดอกเท damage เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
The climate ever-changing.
เวเลสเปิดโอ้ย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 
Stars stream like a tapestry.
สวนนะจังหวะนี้ผมจะสวนนะเฮ้ยมันจับแน่เลยวะ นี่ไงหนึ่งทีเอ้ยเอ้ยเล่นเยอะไปนะเราอ่ะเออไม่นะเลสเตอร์มันจะจับเราแล้วระวังนะคีรามันก็มาด้วยเชียบนสี่มาเพื่อน
The climate ever-changing. Comets attack the moon. Mars guards the heart. <laughs> Fortune and misfortune are man's to decree. Why insist on ascribing it to fate?
เอ้ยหายาโผล่กลาง
The skilled hand plucks stars. Why should I borrow the light of the sun and the moon?
อ่าอย่างนี้ โดนก่อนครับ ผมเปิดก่อน ได้ปูด สวย เป็นรถคันหนึ่งความแตก ยิงยิงแตก ตาย
Stars stream like a tapestry. The universe brims. Distant starlight twinkles.
โอ้โห คีหนึ่งนัด เกือบตาย
My heart sets the course, hunting Sirius from afar.
มีหน้าโชว์ ผมยิงบ้าน ผมยิงอีก ต้องรีบเอาบ้านออกแล้วเพื่อนพี่จะตายแล้วยิงปั๊บอันติปั๊มไม่ตายครับผมตายนี่หว่า ผมยิงอีกครับผมสโลให้เขาฟิกเกอร์แล้วลุงลุงอยู่กลาง ลุงมาลุงมาลุงมาแล้ว
พี่น้องเอ้ย
ช่วยกูด้วยลุงมาเอาลุงเอาลุงเออเอาลุงเอาลุง flicker หลบไหมไม่หลบ
Heaven gives birth to all things, but humans are the most spirited.
ใจเย็นใจเย็น โอ้ยเวียเลสมาโอ้โหมานาหมดถอย ลุงมาเฮียลุงไม่น่ากลัว
Stars stream like a tapestry. Dwelling high with the North Star. I command it.
ผมมาผม มาผมมาผมมา
The skilled hand plucks stars.
เวทให้หมดครับ
The universe as a board, the stars as game pieces.
อุ้ยเชน โดนตายฮะ
<laughs> Never mind who commands the void. Watch me break this game wide open.
ลุงคือใคร ชื่อเล่นหมื่นเกมไงครับไม่รู้จักกันได้ไงนะ
The great rock flies, soaring to reach the eight extremities.
ฮะศิลานคร ชื่อนี้เรื่องชื่อจะตาย
Ha! Stars stream like a tapestry. Align the five latitudes, recording the omens of a hundred affairs. Stretch across the four seasons, observing the signs of all things.
หวด หวดหวดหวดแตก ยกไม่ได้โอ้โหยิงยิงนัดเดียวกับครึ่งหลอด
The dragon's tail lies with the stars.
ตาย ฮ่าฮ่า เงินพี่เยอะน้องบอกเลยว่ายิงโคตรแรงพิลานติ บับโอ้โหเสียวซีดครึ่งหลอด
The climate ever-changing.
บับโอ้ยตาย ลุงเอาไปครึ่งหลอดครับลุง
The skilled hand plucks stars.
ลุงครับ
The moon parts from the constellation.
แถมไหม ครับอืมคนละครึ่งหลอดสองตัว เน็ตหมดจังหวะนี้ เอาบูหน่อยไหม เน็ตบูหน่อย เจ้าลุงโคตรรวย สี่พันหก คิวเล่นออฟเลนเล่นไงให้รวยวะเนี่ย
The skilled hand plucks stars.
ลุงได้คิแล้วบอกเลยนะครับว่าศาสตร์เสียวทั้งทีมนะครับ
The heavens move with constancy. The earth's chronicles. The great rock flies, soaring to reach the eight extremities.
เฮ้ย เฮ้ยจับอย่างนี้ก็โดนดิครับปรับโปอันติตั้มไม่โดนลุงอยู่ไหนลุงเอาไม่ใช่ ลุงอยู่ไหนวะอ๋อลุงอยู่กลาง เจอบน
Stars stream like a tapestry. I ask why the ninefold sky moves as it does. For whom do all the stars shine brightly?
ลุง
The climate ever-changing. Huh.
มาแล้วครับ ลุงแตกหรือยังลุงแตกแล้ว ผมยิงบัมครับบอกเกมมิ่งไปเลยแท่นยิงครับยิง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 เรียบร้อยเอ็ด
Moon parts from a constellation. Climate ever-changing. Our ambition lies in the
อื มเก้านาทีไม่เจอกันนานนะครับลุงศิลานครที่เล่นหมื่นเกมอาเลเตอร์ไม่รู้ว่าเม็ดส้มอยู่นะส่วนใหญ่เขาจะมากับอาเลเตอร์เม็ดส้มไง ว้าวเป็นไงคือ โอ้โหเหมือนผม hack แบบอะคือผมแบบ hack แบบยันเห็นเม็ดส้มอะครับทุกคนปกติแบบหน้าดาบก็จะไม่เห็นเม็ดส้มใช่ไหมแล้วคือแบบคือผมรู้อะว่าอาเลเตอร์เม็ดส้มอะแต่ผมไม่รู้ว่า Quillen เม็ดส้มแต่ที่แน่ Quillen หมื่นเกมอะทุกคนคิดว่าไงวะที่แบบผมรู้ขนาดว่าอาเลเตอร์เม็ดส้มอะเออ